เคยไหมใช้หัวกระแทกแยกได้แค่ครั้งเดียวแล้วแยกไม่ลงสวัสดีครับยันม่าร์ศูนย์สงขลาจากคลิปที่แล้วเราได้แนะนำวิธีการแก้ไขปัญหาของหัวกระแทกไม่มีกำลังไม่มีแรงกระแทกสำหรับคลิปนี้เราจะมาแนะนำวิธีการแก้ปัญหาหัวกระแทกไม่ทำงานหรือกระแทกแรงแค่1ครั้งแล้วไม่กระแทกต่อขั้นตอนแรกเรามาตรวจสอบแรงดันแก๊สกันก่อนโดยการติดตั้งชุดเกจวัดแรงดันเข้ากับหัวกระแทกเมื่อติดตั้งเสร็จให้เรากดก้านเช็ควาล์วแล้วสังเกตหน้าปัดเกจวัดจะเห็นว่าค่าแรงดันแก๊สไนโตรเจนเกิน 20 นะครับซึ่งค่าแรงดันมาตรฐานของยันม่าร์จะอยู่ที่ 17.5 กิโลกรัมต่อตารางเซนติเมตรสำหรับอาการหัวแยกไม่ทำงานหรือกระแทกแรงในครั้งแรกแล้วไม่กระแทกต่อนั้นหลักๆเกิดจากอาการของแรงดันแก๊สเกินโดยสาเหตุของแก๊สเกินนั้นอาจมาจากการเติมแก๊สไนโตรเจนโดยไม่ได้ตรวจสอบแรงดันแก๊สซ้ำหลังจากเติมแก๊สตรงส่วนที่เกินนี้เราก็จะมาทำการระบายแรงดันกันก่อนนะครับโดยการกดก้านเช็ควาล์วค้างไว้แล้วค่อยๆเปิดวาล์วระบายอย่างช้าๆจนได้ค่ามาตรฐานแล้วปิดวาล์วระบายพร้อมปล่อยมือออกจากก้านเช็ควาล์วจากนั้นเราก็จะทำการระบายแรงดันแก๊สภายในออกอีกครั้งโดยการเปิดวาล์วระบายเพียงอย่างเดียวแล้วปิดวาล์วระบายกลับอีกครั้งต่อจากนั้นเราก็จะมาเช็คแรงดันแก๊สซ้ำนะครับเมื่อเราได้ค่ามาตรฐานตามที่ต้องการก็ให้ระบายแรงดันแก๊สออกอีกครั้งนะครับแล้วถอดชุดเกจวัดแรงดันออกจากหัวกระแทกอย่าลืมปิดฝาช่องเติมของหัวกระแทกแล้วเราไปทดสอบหัวกระแทกกันนะครับ ถ้าเกิดว่าหัวกระแทกแยกไม่ลงไม่มีแรงกระแทกเกิดจากอะไรแก้ไขยังไงคลิปนี้จะอยู่ในช่องยันม่าร์ศูนย์สงขลาฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่องยันม่าร์ศูนย์สงขลากันด้วยนะครับสวัสดีครับ